สะเดาะเคราะห์ คำว่าเคราะห์หมายความว่าเป็นบาปเก่าที่เราทำมาแล้วในชาติก่อน บาปถ้าเวลามันให้ผลจะมีแต่ความเร่าร้อนไม่มีความสุข เหมือนกับคนยืนอยู่ในกลางแดดในกลางแจ้งเวลาปัจจุบัน ระหว่างนี้มันร้อนมาก ถ้าท่านยืนในกลางแจ้งมันจะร้อนจัด ถ้าบังเอิญเรามีร่มคันเล็กๆคันย่อมๆมากลาง มันจะบรรเทาความร้อนลงไปนิดหน่อย ถ้าบังเอิญใครเขาเอาน้ำมาค่อยๆราดมันจะเพิ่มความเย็นมีความเย็นขึ้นมา แต่แสงแดดที่กล้ามีความร้อนมันยังไม่หมดชั้นใด แสงแดดก็ยังร้อนอยู่ชั้นนั้นแต่ว่าในอาศัยที่เราอาศัยน้ำ น้ำราดตัวมันก็ยังมีความเย็นต่อสู้กันไป น้ำทำให้เราเย็นแสงแดดทำให้เราร้อนข้อนี้ชั้นใด คำว่าเคราะห์คือบาปอกุศลเก่าที่สนองเรามามันจะทำให้เรามีความเร่าร้อน ทีนี้การทำบุญบุญนี่เหมือนน้ำบุญเป็นความดี การสมาทานศีลก็ดีการถวายสังฆทานก็ดีการบวชเณรก็ดีการบวชชีก็ดีการฟังอภิธรรมก็ดี ทั้งนี้เป็นน้ำที่มีความเย็นมากที่สุด สามารถทำมนุษย์ที่มีความเร่าร้อนให้มีความเย็นมีความสุขได้ชั้นใด ฉะนั้นการสะเดาะเคราะห์ของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ก็เริ่มมีมาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคือบาปเก่ามาจะสนองท่านเท่าไรก็ตามที อาศัยบุญทั้งหลายเหล่านี้ที่ท่านทำสามารถจะทำจิตใจท่านเยือกเย็นได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คำว่าบาปเราล้างมันไม่ได้ แต่ว่าเราต้องทำบุญหนีบาปตัวอย่างเช่นพระ500 องค์ซึ่งเป็นลูกเป็นค้างคาวมาเกิดเป็นลูกชาวประมง เขาทำบาปกันทุกวันหาปลาเป็นลำๆแต่เขาก็ไม่พ้นบาป แต่ในที่สุดอาศัยที่ฟังพระธรรมจากองค์ขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถที่ภาษาที่บทไปสอน อาศัยบุญใหญ่เข้าถึงตัวเขาเป็นพระอรหัตผล ในขณะที่เป็นพระอรหันต์นั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านบาปยังตามสนองอยู่คือยังมีร่างกาย การฆ่าสัตว์มันทำให้ป่วย การลักทรัพย์ทำให้ของหาย ทำการไม่สุมิจฉาจารเป็นเหตุให้คนในปกครองดื้อด้าน การวัจกาวาจามุสาวาทเป็นเหตุให้พูดคนไม่ชอบใจ การดื่มสุรามีอะไรเป็นเหตุให้ปวดศีรษะหรือเป็นโรคเส้นประสาทมันยังมีอยู่ แต่ในเมื่อเขาตายจากศาสนาตายจากร่างกายนี้เมื่อไรความสุขจะเพิ่มมีมากที่สุดนั่นคือพระนิพพานอรบรรดาและพุทธบริษัททุกท่าน ผลบุญอันใดที่บรรดาค้างคาวทั้งหลายทำแล้ว ได้บรรลุผลตามในศาสนาองค์พระเดชพระเทพแก้วคือเป็นอรหันต์ชั้นใด ของบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายจะมีความผลเช่นนั้นในที่สุดธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ ขอจงดลบันดาลและบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหาปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ฉะนั้นเพื่อความปรารถนาทุกประการ อาตมาภาพและการวิสัชนามาในธรรมีกถาก็ขอยุติปรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีแต่ประการฉะนี้